สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกสักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็เอาเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ มาพูดในคลิปนี้สักหน่อยนะครับผม ผมก็มองการโต้เถียงระหว่างเรื่องนกกรงหัวจุกนะครับผมระหว่างผู้เลี้ยงและอ่า ผู้เลี้ยงนกกรงและผู้อนุรักษ์นะครับผมมาพักใหญ่แล้วนะครับผม อ่าจะให้นกกรงหัวจุกคงอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองอ่าอันนี้นะ ล็อกออกนะหลายคนก็มองนะครับผมว่า เป็นเรื่องความขัดแย้งที่หาทางออกกันไม่ได้นะครับผมอ่าขอพูดสักหน่อยนะวันนี้นะ เรียกร้องปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากกฎหมายนะครับผมแต่ผมก็มองว่าถ้าเราเปิดใจมองร่วมกันนะครับผมและยอมรับ วิธีการคิดใหม่ๆที่ประเทศอื่นเขาทำกันมานานแล้วนะเรื่องของนกกรงหัวจุกจะเป็นโอกาสและการเปลี่ยนแปลงอ่าอนุรักษ์ของประเทศนี้เดินไปในอย่างทิศทางที่ถูกต้องเสียทีนะครับผม อ่า แล้วก็อีกฝั่งนะครับผมก็มีฝั่งคัดค้านเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมมีผู้เลี้ยงนกแล้วก็มีผู้อนุรักษ์เหมือนกันนะ ก่อนจะเข้าเรื่องนกกรงหัวจุกนะครับผมผมขอเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งก่อนนะ อ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม อย่าเพิ่งมองว่าไม่เกี่ยวกันนะครับผมเรื่องมีอยู่ว่านะ อ่า สองพี่น้องสองคนนะครับผมทะเลาะกันเพราะแย่ง ส้มผลสุดท้ายนะครับผลสุดท้ายในบ้านนะถึงขั้นตบตีกันเสียงดังไปถึงแม่อ่า แม่พยายามเจรจาให้แบ่งกันคนละครึ่งลูกก็ไม่มีใครยอมนะครับผม อ่าต่างคนต่างบอกว่าต้องใช้ ผลส้มทั้งลูกนั่นเองนะครับผม คือเรื่องมีอยู่ว่าพี่น้องสองคน ทะเลาะกันเรื่องส้มผลสุดท้ายนะครับผมคือแย่งกันนั่นเอง อ่านานเข้าพ่อที่นั่งเล่นอ่าของอยู่ก็ทนเสียงรำคาญไม่ได้นะครับผมจึงเดินมา แยกลูกสาวทั้งคนที่ทั้งสองคนที่เริ่มจะจิกหัวกันแล้วนะครับผม อ่า ที่หวังว่าจะฟัดหัวกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถามรายละเอียดนะ บอกพ่อหน่อยว่าจะเอาส้มไปทำอะไรกันทั้งสองคนนะขอถามเหตุผลนะนี่คือเรื่องเกี่ยวกับปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมแต่ฟังเรื่องนี้ก่อนนะครับผมคือพ่อถามว่าจะเอาส้มไปทำอะไร คนพี่สาวก็บอกว่า จะทำแยมส้ม อ่า ส่วนคนน้องบอกว่า จะทำน้ำส้ม เมื่อคุยกันเช่นนี้พ่อก็ปอกเปลือกส้มให้ลูกสาวคนโตไปทำแยม แล้วก็เอาเนื้อส้มให้ลูกสาวคนเล็กไปคั้นน้ำนะครับผมลงตัวไปได้ทั้งสองคน อ่าส่วนพ่อก็เอาเมล็ดไปปลูกไว้ข้างบ้านต่อจะได้ไม่ต้องแย่ง ส้มผลสุดท้ายกันอีกอ่าแนวคิดนี้เพื่อนๆจะคิดว่ายังไงนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราถ้าคุยกันดีๆนะมันจะมีทางออกที่ มีที่ ไม่มีคนใดแพ้ไปสักคนเดียวนะครับผมพูดง่ายๆนะ ไม่ต้องมีคนแพ้คนชนะแต่มันจะมองเห็นเวลาทะเลาะกัน มันจะมองไม่เห็นนะเวลาทะเลาะกันหน้ามืดตามัวนั่นเองนะ เพื่อนๆลองคิดถึงนิทานเรื่องนี้ดูนะที่มาเล่าให้ฟังนะครับผม เปรียบเสมือนอ่า นกกรงหัวจุกที่จะปลดล็อกนี่เลยนะครับผม ก็คือลูกสาวสองคนนะมีอยู่คนหนึ่ง แย่งส้มกันจะเอาส้ม อ่าถึงส้มแบ่งครึ่งก็ไม่ได้ไม่ยอม แต่ว่าเมื่อพ่อมาพ่อถามเหตุผลอ่า คนโตบอกว่าจะเอาไปทำเยม คนเล็กบอกว่าจะเอาไปคั้นน้ำใช่ไหมอ่าพ่อก็ได้ปอกเปลือกให้คนโตไปทำเยม เอา อ่าเอาผลส้มให้คนเล็กไปคั้นน้ำแหม มันแทบจะไม่ต้องมีการทะเลาะกันเลยนะครับผมแต่ว่าเมื่อ ต่างคนต่างจะเอา อยากได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะมันก็เลยหน้ามืดตามัวนะครับผมมองไม่เห็นนะนิทานเรื่องนี้สอนให้ ให้ฟังอ่า ประโยคนี้ได้ดีมากนะครับผมก่อนที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุก นะอ่ามาฟังกันต่อนะครับผม ใครยังไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่า อ่าของนกกรงหัวจุกนะขอเล่าเป็นความเป็นมาสักนิดนึงนะครับผม นกปลอดหัวโขนหรือที่นักเรียกนักเลี้ยงนกเรียกว่านกกรงหัวจุกนี้นะข่าวนี้ข่าวดีนะครับผมเพื่อนๆฟังได้เลยนะครับผมเคยมีมากในธรรมชาติสมัยที่ เป็นนักดูนกมือใหม่นะที่เขาบอกว่าเขาเป็นนักมือดูนกมือใหม่นะครับผมเพราะว่ามีสถานะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะแต่ในขณะเดียวกันเนื่องด้วยมันมีเสียงร้องที่ดีและหน้าตาที่สวยงามสีสันสวย หลายคนก็เลยเลี้ยงเป็นนกกรงนะนิยมกันมาก ในภาคใต้นะครับผม อ่าด้วยความที่มีสถานะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหมมีการเลี้ยงไว้จึงเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย อ่าแต่ว่ายกเว้นที่ ยกเว้นจะได้รับอนุญาตและจะต้องแสดงหลักฐาน ว่าซื้อนกมาจากอ่าการขยายพันธุ์ของผู้ที่ได้รับอนุญาตเพาะพันธุ์เท่านั้น เนื่องจากเป็นนกที่เลี้ยงกันอย่างแพร่หลายใช่ไหม กลุ่มผู้เลี้ยงนกจึงรวมตัวกันเรียกร้องให้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผม ยุ่งยากมากนะครับผม ซึ่งจะทำให้หลายคน พูดง่ายๆนะขั้นตอนในการขอมันยาก ยากเกินไปนะครับผม อ่าถ้าปลดล็อกออกจาก บัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองก็จะทำให้การเพาะพันธุ์กว้างขึ้นนะเพื่อนๆลองฟังข่าวนี้ดูนะและบอกว่านกในธรรมชาติแทบไม่มีเหลือให้จับแล้ว นกก็เหลืออยู่เพราะการเลี้ยงนี่แหละครับผมเขาก็บอกมาประมาณนี้นะครับผม อ่า ทางฝ่ายคัดค้านซึ่งก็มีทั้ง นักดูนกนักอนุรักษ์อาจารย์มหาวิทยาลัย มีความคิดเห็นไม่ควรปลดล็อกนกกรงออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง เพราะตอนนี้นะครับผมนกในธรรมชาติแทบจะไม่มีเหลือแล้ว ถ้าปลดล็อกออกนะครับผมคนก็จะไล่กลับไล่จับมาขายจนหมดนะครับผมหมดแน่และบ้างก็บอกว่านกควรมีอิสระไม่ใช่ควรเลี้ยงอยู่ในกรงนะครับผม อ่าถึงแม้จะมีมุมมองที่ตรงข้ามกันนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายพูดตรงกันก็คือ นกในธรรมชาตินอกเขตอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติอ่า แทบจะไม่เหลือแล้วแม้แต่ในเขตอนุรักษ์ก็เหลือน้อยมากนั่นเองนะครับผมคำถามคือเมื่อปัจจุบัน นกปลอดหัวโขนนะ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนานแล้วแต่ว่า มีกับมีจำนวนที่ลดลงนะครับผมจนแทบไม่เหลือในธรรมชาติการเถียงกันจนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ก็ไม่น่าเป็นประเด็นเหมือนในนิทานที่ พี่กับน้องตบยิ่งส้มกันนะครับผม ดูเหมือนทุกฝ่ายรวมทั้งกรมอุทยานซึ่งเองเป็นหน่วยงานอนุรักษ์ ตีกรอบไว้แค่การขยายพันธุ์นกปลอดหัวโขนและนกธรรมชาติอื่นๆนะจะต้องอ่าทำในกรงโดยผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ขยายพันธุ์เท่านั้นนะครับผม อ่า เรื่องนี้ฟังแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะเมื่อได้ฟังนิทานเรื่องนี้ไปแล้วนะมันสะท้อนได้ดีนะครับผมในเมื่อที่ ไม่ปลดล็อกแล้วนะครับผมนกในธรรมชาติก็ไม่เหลืออยู่นะ อ่าและถ้าการปลดล็อกมา มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะนกในธรรมชาติมันก็ไม่เหลือแล้วแต่ถ้าปลดล็อกแล้ว นกตัวไม่เก่งก็ปล่อยมันอาจจะเหลือนะเลยเอามาให้ฟังในคลิปปลดล็อกนกกรงหัวจุกสวัสดีครับ